สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง NUTmakeup นะครับ ช่องที่มีแต่สาระดีๆนะฮะ ก็ วันนี้นะครับ อย่างที่เห็นไปตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้นะจะมาเล่ารีวิวนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัว Mask นะครับ หรือว่าหน้ากากอนามัยแบบผ้านั่นเองนะครับ ที่นัทได้ทุบมาทั้งหมดในช่วง วิกฤตการณ์ที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ นัทขอ พื้นที่ตรงนี้นะครับในการส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะครับ ที่ทำให้ประเทศของเราแล้วก็โลกใบนี้นะครับ ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้นะครับนะต้องขอขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยหยุดวิกฤตนี้ได้โดยการ อยู่บ้านนะฮะแล้วก็พยายามไม่ออกไปรวมตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น ส่วนเล็กๆที่เราทุกคนสามารถทำได้นะครับ โอเคครับ อย่างที่เราทราบกันเนาะเจ้าตัวโควิดเนี่ยจริงๆมันมากับสารคัดหลั่งอย่างเช่นน้ำมูกน้ำลาย การพูด หรือว่าเอ่อทุกอย่างที่เป็นสารคัดหลั่งนะฮะในร่างกายน้ำมูกน้ำลายน้ำหูน้ำตานะฮะน้ำทุกน้ำเลยนะฮะที่ออกมาจากร่างของเรานะฮะมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ติดเชื้อโควิดได้นะครับแต่เท่าที่นาทราบมามันยังไม่สามารถลอยมาในอากาศแบบว่าลอยมาแบบว่าเป็นกิโลเมตรอย่างเงี้ยนะว่ามันยังเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันจะต้องมีเหมือนตัว carry ที่มันจะไปเกาะแล้วก็ลอยมาด้วย ฝุ่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นาคิดว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้ให้การแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยมันมีได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆหน้ากากอนามัยเนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านมาครับมันจะมีเทรนด์เจ้าตัวเอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะเจ้าตัวนั้นครับก็จริงๆก็สามารถกันโควิดได้แหละนะครับแต่ว่าด้วยช่วงนี้มันก็หาไม่ได้หรอกครับหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า หาไม่ได้จริงๆนะหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เนี่ยครับหรือหาได้ก็แพงมากจนนะคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่แบบนั้นก็ได้นะครับเราก็เลย เริ่มที่จะ investment หรือเริ่มที่จะลงทุนในการซื้อหน้ากากผ้าดีกว่านะครับเพราะหนึ่งก็คือซักผ้าซักได้สองเป็นแฟชั่นที่มีความแบบว่าเปลี่ยนไปตามชุดได้นะฮะทีนี้ เดี๋ยวเราเพื่อไม่การเสียต่อเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะเราจะวิ่งไปตั้งแต่ราคาถูกที่สุดนะฮะสิ่งแรกนะครับที่นัดเอ่อได้มานะครับตั้งแต่ก่อนโควิดอีกนะครับมันจะเป็นตัวนี้ครับเป็นหน้ากากผ้านะครับของเป็นหน้ากากแบบเหมือนใช้แล้วทิ้งนะครับของ Unicharm นะครับอันนี้กล่องนี้มีทั้งหมด ห้าสิบชิ้นนะครับกล่องนี้มาในราคาตอนนั้นซื้อมาสองกล่องราคามันจะตกอยู่ประมาณ เอ่อประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะครับ ตอนนั้นที่เราซื้อแต่แต่ล่าสุดเนี่ยเปิดใน Shopee หรือ Lazada สักอย่างครับ เจออยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าบาท ซึ่งนัดว่ามันก็ตกออกมาหารตกออกมาแบบชิ้นละประมาณ สิบ กว่าบาทเองครับ ซึ่งนัดว่าเออค่อนข้างคุ้มนะในการ investment ในการลงทุนที่จะซื้อครับ แล้วก็ อย่างนี้ครับตัวนี้นี่เดี๋ยวนะใส่ให้ดู มันจะเหมือนที่ขายในร้านสะดวกซื้อเลยครับ นี่ หายใจสะดวก แนบหน้า กระชับ ไม่มีรู แต่ว่าข้อเสียของอันนี้คือไม่มีโครงเหล็กตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเราซื้อในร้านสะดวกซื้อมันจะมีโครงเหล็กตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนั้นมันตกอันละห้าสิบบาทได้ แต่ว่าอันนี้มันจะตกสิบกว่าบาทเอง เห็นปะ ซึ่งก็คือกระชับเหมือนกันหายใจสะดวกพูดจาชัดเจนนะฮะ ไม่มีใครดราม่าว่าถอดหน้ากากเถอะนะฮะ ก็คือเลิศอยู่นะฮะสำหรับอันนี้ ต่อมานะครับ ขยับมาที่อีกหนึ่ง step นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะฮะ อันนี้พอดีอันนี้มาจากของคุณแม่นะฮะ เป็นหน้ากากของที่กองทัพอากาศนะครับ แล้วก็เหมือนแบบแม่บ้านเขาก็ไปเย็บกันนะฮะ ก็คุณแม่ก็คือเหมือนไปอุดหนุนมานะครับ ก็มีสามลายครับ มีตั้งแต่สีขาวนะครับ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะครับ ชึบ อันนี้หายใจสะดวกครับ พูดจาก็ค่อนข้างจะเกือบชัดนะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่ชัดมากนะครับ เนื่องจากว่าโครงหน้ามันเล็กเห็นปะ เออ มันควรจะใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะ แล้วก็หูเนี่ยถ้าใส่นานๆก็คือเจ็บเด้อ เออ มีความเจ็บอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ เอออันนี้เป็นสองชั้นนะครับ มีผ้าชั้นนอกกับผ้าชั้นใน เป็นผ้าธรรมดาเลยครับ สามสิบห้าบาท เลิศ แต่ว่าแน่นไปนิดนึง เจ็บหู นะฮะ ส่วนอีกสองอันครับ ลักษณะโครงเหมือนกันเลยก็คือมีผ้าด้านนอกใช่ไหมครับ มีผ้าด้านใน แล้วก็มีช่องใส่ ฟิลเตอร์นะครับ อันนี้ก็ สามสิบห้า บาทเหมือนกัน ที่ที่เกี่ยวหูก็คือเจ็บเหมือนกันเลย เดี๋ยวใส่ให้ดู เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้นะฮะ ลายพราง เห็นปะเสียงจะมีความกึกก้อง เพราะว่ามีความแน่นมาก แล้วก็หายใจลำบากนะครับ คือถ้าไปเดินห้างหรืออะไรเงี้ยแล้วใส่อันเนี้ยก็คือตุย เพราะว่า เพราะว่ามันมันต้องใช้ energy ในการเดิน แล้วยังจะต้องมาหายใจอีกนะฮะ มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำอันนี้สักเท่าไหร่ เหมาะแก่แบบว่าขับรถสวยๆเงี้ย หายใจเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ นั่งเรียนอะไรเงี้ย ได้อันนี้ work นะครับ แล้วก็ป้องกันได้ดีมากนะครับ เพราะว่าผ้าค่อนข้างหนามาก หนาไปไหน สามสิบห้าบาทหนาไปไหน เออ แล้วก็อันนี้เหมือนกันเลยความหนา อันนี้คือสีกรมท่านะครับ เป็นสีเครื่องแบบของกองทัพอากาศนะครับ เป็นสีน้ำเงินเนาะ นะครับ ก็มีความแบบแน่นเหนียนกัน แน่นเหนียนกัน สามสิบห้าบาท เหมือนกัน ถูกไปไหน งงมาก นะครับ ต่อไปนะฮะ ไปกันแบบเร็วมากเลยเห็นไหมฮะ เอ่อ ต่อไปนะครับ จะเป็นแบรนด์นี้ครับ แบรนด์ที่มีชื่อว่า G จี เอส พี ค่ะ แบรนด์นี้นะครับ อ่า มันจะมาในซองแบบนี้ครับ สีขาว สีขาวสีดำอันนี้เป็นของ จี เอส พี เนาะแล้วก็อันนี้เป็นของ Juice เป็นบริษัทในเครือนะฮะก็เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ผู้หญิงแบรนด์หนึ่งนะฮะซึ่งแบบอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ของคุณแม่นะคะคุณแม่ก็ชอบใส่แบรนด์นี้นะฮะ ก็ คือเราซื้อมาใส่เองนะฮะเริ่มจากสีขาวนะครับอันนี้ขนาดมันจะใหญ่กว่าไอตัวสีขาวเมื่อสักครู่นี้นะครับเวลาใส่เนี่ยมันจะมีกระดุมอยู่ตรงนี้ครับกระดุมเงินเงินเนาะสวยงามเวอร์นะฮะ นี่ พูดสบายพูดจะชัดเจนใส่แล้วสวยเป๊ะ ไม่มีโพรงไม่มีรูเลิศนะครับมาในราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น คือดี หูไม่เจ็บใส่แล้วหายใจง่ายสวยเลิศ เก้าสิบเก้าบาท ยั่วมาก นี่ ผ้าโอเคตรงกลางมีใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะ นี่แต่ผ้านี้แค่สองชั้นนะครับมีชั้นนอกแล้วก็มีชั้นที่เป็นช่องใส่ฟิลเตอร์เลยก็จะเป็นแค่สองชั้นเพราะฉะนั้นจะหายใจง่ายมากหายใจดีพูดจาชัดเจนนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงครับก็คืออันนี้เป็นสีเข้มสีดำนะครับนี่ใส่แบบนี้ชึบ สบายเหมือนกันแต่อันนี้จะอึดอัดกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะครับประมาณหนึ่งเบอร์นะฮะความอึดอัดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเบอร์เพราะว่าเนื่องจากว่าอันนี้เป็นผ้าสามชั้น ไม่ใช่สามหรอกแต่ผ้าชั้นนี้มันเหมือนผ้าร่มอะครับที่มีความหนาในระดับหนึ่งอะชั้นกลางตรงนี้ครับ เออแต่มันก็สองชั้นเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้นก็จะมีความแน่นกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงครับแต่ว่าก็ยังใส่สบายเหมือนกันใส่สวยเหมือนกันปิดเหมือนกันนะครับแต่อันนี้มีกระดุมสีดำแทนเนาะเมื่อกี้กระดุมสีเงินนะครับ นี่เมื่อกี้กระดุมสีเงินเนาะวันนี้กระดุมสีดำนะครับเอ่อราคามาในราคาเก้าสิบเก้าเท่ากันนะครับสองอันนี้แต่ว่าเจ้านี้ครับมีขายตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับเจ้าตัวฟิลเตอร์นะครับเป็นเหมือนผ้าแบบนี้ซึ่งแบบเอาไว้สอดใส่ในช่องเมื่อกี้นี้นะฮะมาในราคาอันนี้มันคือเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดยี่สิบห้าอัน ก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยเอาจริงๆเพราะว่าซื้อมาแบบเก๋ๆมาเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ผ้ามันคล้ายๆแบบสแปนเด็กเนาะแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่นะครับมันเป็นแบบเหมือนชุดที่ใช้ทำชุดของพวก แพทย์อะไรพวกนี้ครับก็ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่าเออ work ไหมอะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะหายใจลำบากอยู่อะไรเงี้ยครับอืม แล้วก็เอ่ออีกแบรนด์นึงครับที่นัดซื้อมานะครับก็คือแบรนด์นี้เลยนะครับ ชื่อแบรนด์ว่า Eravon นะครับเดี๋ยวนะให้ดูซองนิดนึงนะแล้วซื้อแบรนด์นี้มานี่ Eravon นะครับหน้าตามันก็คือสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเป็นมาสก์ที่มาแบบนี้ครับ มันมีสองสีครับคือสีดำและสีเทามันจะมีสองรุ่นราคานะครับก็คืออันนี้คือรุ่นแพงก็คือรุ่นที่มีหน้ากากใหญ่นิดนึงกับอีกรุ่นนึงเป็นรุ่นถูกซึ่งนัทไม่ได้ซื้อมานะครับอันนี้มีสีดำเดี๋ยวนะใส่ให้ดู เลิศเห็นปะกระชับ ชึบชึบชึบแน่นมากนี่ แน่นที่สุด แล้วก็แนบหน้าประเด็นคือ ของ เอราวอน ใส่ซิงค์มาด้วยนะครับ ในในตัวผ้า แต่ประเด็นที่สำคัญคือไม่กินรองพื้นจ้ารองพื้นไม่ติด งงปะเออ แต่ทุกแบรนด์ติดหมด รองพื้นคือติดหมดหมดทุกแบรนด์ เดี๋ยวให้ใส่สีนี้ให้ดู อันนี้เขาบอกว่าเป็นสีเทา จริงๆมันคือสีเหมือนเขียวๆอะเขียวๆเทาๆอะครับ ใส่แล้วไม่เจ็บหูเลย แล้วก็ชับดีมาก ไม่มีรูไม่มีร่องเลยนะครับ คือแบบ เลิศแบรนด์นี้คือ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เหมือนลดราคาอยู่นะในช่วงที่ผ่านมานะเลยจัดมาอีกสองอันนะครับ สีดำ ก็มาในราคาร้อยกว่าบาทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ครับ ก็เลยจัดมาเพิ่มนะฮะ ใส่สบายที่สุด อันนี้คือชอบที่สุดแล้วก็ ทุบเพิ่มเลย ต้องทุบเพิ่มนะฮะ เท่านั้นนะครับ ทีนี้ เอ่อ เราไปกันที่อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะ นั่นก็คือแบรนด์นี้ครับ เอ่อ จี คิว นะครับ แบรนด์นี้เลยนะฮะ วิธีการใส่นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ จี คิว มาในราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาท เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ มาในแบบนี้ หน้าตาซองแบบนี้ วิธีใส่คือ ใส่แบบนี้ เอานี้ใส่ก่อน ชึบ แล้วก็คล้องหูแบบนี้ นี่ ความแน่นคือที่สุด หายใจยากมาก แต่แฟชั่นมันคือมันสวยสุด มันคือแบบ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพหน้า ไม่ว่าคุณจะหน้าเล็ก หน้าใหญ่ หน้ากลาง หรืออะไร ก็คือใส่ได้ทั้งหมด เพราะว่าหน้ากากเขาปรับจากตรงนี้ค่ะ ปรับจากสายอันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะกับคนหน้าใหญ่ แล้วก็หน้าเล็กมากๆ แบบหน้าเล็กมาก หน้าเล็กมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะกับอันนี้เลยนะฮะ ความหายใจลำบากคือหายใจลำบากมากนะฮะสำหรับการใส่แล้วก็ไปทำ activity ต่างๆ อย่างเช่นแบบการเดินขึ้นตึกสี่ชั้นอะไรเงี้ยฮะไม่รอดนะฮะต้องถอดแล้วก็ไม่งั้นตายอยู่ในหน้ากากนะฮะต้องถอดแล้วก็กินรองพื้นดี ติดรองพื้นเก่งคือแบบด้วยความที่มันเป็นสีขาวอะฮะ เลอะแล้วนึกออกไหมแต่ว่าคือมันก็ดูความมีความ luxury นะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นสีขาวมันก็ดูผู้ดีนะฮะก็เลิศอยู่นะฮะอันนี้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จัดมาทั้งหมดห้าอันนะฮะก็คืองงมากซื้อพรีด้วยนะแล้วก็คือรอนานที่สุดด้วยครับรอแบบ สิบห้าวันได้นะครับกว่าจะได้ของอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวที่แบบมีราคาสูงที่สุดในคอลเลกชันของ The Mask Singer อันนี้นะฮะ The Mask ของเรานะฮะก็จะเป็นอันนี้เลยครับเป็นแพรวาการาสินครับมีสองอันเนาะอันนี้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็สีม่วงเนาะ คืออันนี้จริงๆตรงนี้มันจะเป็นสีขาวเว้ยแต่ว่าสีมันตกเพราะว่าเราไปซักมา มันก็เลยแบบสีตุ่นๆเลยอ่ะไม่น่ารักเลยอ่ะเวลาใส่แล้วเป็นแบบนี้ครับ นี่เลิศปะ เออกระชับมากแน่นเวอร์ หายใจยากมากแต่สวยมากสวยล้าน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 เลยเป็นแพรวานจริงนะครับดูสิเป็นทอนะไม่ใช่เป็นแบบเป็นผ้าย้อมสีไม่ใช่นะเป็นผ้าทอเลยครับ เออแล้วคือด้านในครับเป็นผ้าไหม รองลงมาก็เป็นผ้าไหมแล้วก็ด้านนอกสุดเป็นแพรวาตรงกลางมีเหมือนเป็นแผ่นแบบซับไหล่อะครับอยู่ตรงนี้ด้วย เซตนี้มาในราคาอันละ หนึ่งพัน บาทนะฮะอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะฮะ คือมันสวยมากเราก็เลยจัดมาเนี่ยดูดิ มันคือมันเลิศนะโอ้แต่ หนึ่งพัน บาทนะฮะก็คิดนิดนึงหายใจยากมากเคยใส่ไปเดินตลาดมั้งแล้วจะตายนะฮะเหมือนจะตายก็ต้องรีบถอดนะฮะเดินขึ้นออฟฟิศก็จะตายแล้วนะฮะคือขนาดขึ้นลิฟต์นะไม่ได้ขึ้นแบบ ไม่ได้ขึ้นเดินบันไดนะก็เกือบตายเพราะว่าแน่นมากนะฮะแต่ว่า ป้องกันดีนะครับจริงๆแล้วโคโรนาไวรัสอะครับอย่างที่เราบอกไปเนาะว่าจริงๆมันป้องกันได้ด้วยการป้องกันพวกฝุ่นละเอ่อพวกฝุ่นน้ำน้ำแบบว่า น้ำเขาเรียกอะไรนะสารคัดหลั่งนะฮะจากจากบุคคลทั่วๆไปนะครับเพื่อเข้ามายังตัวเราและป้องกันสารคัดหลั่งจากตัวเราออกไปสู่คนอื่นแค่นั้นเองเชื้อก็จะหยุดได้นะครับจริงๆมัน มันก็ไม่ได้ลอยได้ในอากาศหรอกแต่ว่ามันอาจจะมากับฝุ่นละอองมากับอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วแคลอรี่ของมันที่ดีที่สุดก็คือพวกน้ำเมือกน้ำลายน้ำหลั่งต่างๆนะครับมันก็ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่พามาได้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอนามัยก็แค่ป้องกันน้ำให้ได้แค่นั้นเองเป็นกลุ่มแบบละอองฝอยต่างๆให้ได้นั้นว่าจบแล้วแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยและ safety แหละนะครับปล่อยให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ที่เขาจำเป็นต้องใช้หน้ากากอนามัยจริงๆดีกว่านะครับที่จะไปซื้อพวกหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าเอ่อหน้ากากเอ่ออนามัยที่เป็นแบบเป็นหน้ากากเขียวหรือหน้ากากฟ้านะครับให้กลุ่มนั้นเขาใช้ดีกว่าเพราะมันขาดแคลนจริงๆนะครับจริงๆมันไม่ได้ขาดแคลนหรอกแต่ว่ามีคนกักตุนอย่างนี้พูดได้หรออย่างเงี้ยคลิปเราจะถูกปิดนะฮะก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็เจ็บตัวประมาณนี้นะครับ จริงๆมันยังมีอีกหลายแบรนด์นะครับที่ว่าทำมาขายแต่ว่าเราก็มีความจองไม่ทันซื้อไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เลยไม่ได้เอามารีวิวในคลิปนี้นะฮะแต่หวังว่าทุกคนนะครับก็คงจะมีความสุขหลังจากที่ผ่านวิกฤตนี้ไปนะครับแล้วก็หน้ากากอนามัยก็นอกจากจะเป็นใส่เพื่อป้องกันนะฮะมันก็ยังเป็นแฟชั่นด้วยนะฮะก็ขอให้ทุกคนแบบ happy กับแฟชั่นอนามัยนี้นะฮะก็ เราคิดว่าประเทศไทยในอนาคตน่าจะคล้ายๆประเทศญี่ปุ่นที่เขาใส่หน้ากากอนามัยเพื่อก็ป้องกันตัว เกสรดอกไม้เนาะก็น่าจะเหมือนคนไทยที่อนาคตน่าจะใส่หน้ากากเข้าหากันทุกคนนะนะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะนะคิดว่า แต่มันก็ป้องกันได้หลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของเจ้าตัวโคโรนาไวรัสเท่านั้นเนาะมันยังป้องกันฝุ่นละอองเกสรดอกไม้หรือว่าอะไรได้ด้วยนะฮะมันก็ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครที่สอบถามเรื่องอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้เช่นเดิมนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือจะ inbox มาที่เพจ NUTmakeup ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบทุกคนเลยนะคะ สำหรับใครที่แบบว่า อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ดีไหมคะ นี้ดีไหมคะ แจ้ไม่ได้ลองนะคะ แจ้ลองมาแค่นี้นะคะ แต่ว่าถ้าที่อันไหนที่ซื้อมาแล้วนะครับ ที่อยู่ในคลิปนี้แล้วอยากถาม detail เพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ในแต่ละแบรนด์นะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนแต่อย่างใดนะคะ แบบงานเสียตังค์ทั้งหมด อ๋อ อันหน้ากากแพรวาอันเมื่อสักครู่คือของคำคูดคำคูณนะคะ นะฮะ ก็เข้าไปดูได้ในเพจที่เป็นเพจ Instagram นะฮะ ก็มีความลงรูปแบบว่า เยี่ยวมาก บอกได้แค่ว่าเยี่ยวมาก คือแบบสวยมาก คือแบบต้องกรี๊ดอ่ะ เออ คือต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ